ราณีหยุดก่อน นี่อะไรกันราณี
อะไรกันเหรอราชา ฉันก็แค่ชื่นชมผู้หญิงที่ชอบแสดงละคร ฉันต้องยอมรับเธอเลยนะ เธอพยายามทำตัวให้เหมือนกับฉัน แต่ว่าเธอน่ะ แสดงละครได้เวอร์ดี เมื่อกี้เธอยังร้องขอชีวิตของเธออยู่เลยแต่ว่าอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนร้ายแล้วก็มาทวงสิทธิ์ในตัวของราชาแบบนี้เนี่ยเธอนี่มันร้ายจริงๆร้ายไม่เบาเลยนะ เธอจำเอาไว้ให้ดีเลยนะ เธอจะเป็นได้แค่คนหน้าเหมือนฉันเท่านั้น หน้าเหมือน ก็แค่ของแก้ขัด เธอก็กล้าหาญมากเลยนะ เธอกล้ามาลองดีกับฉัน กล้ามายุ่งกับราชาของฉันแบบนี้
โอ้หน่อยนะ
นี่นะ
ไหนนะ
คุณมาเฟีย
โอ้ โอ้ ในนาเดี๋ยวก่อนในนาทำอะไรนะ
ไหนนะ
โอ้ ทำอะไรนะ
หนูทำอะไรผิดเหรอคะคุณย่า
โอ้
ย่าเองนะ ก็รู้ดีว่าหนูรักราชาแค่ไหน ถ้าหนูสละชีวิตเพื่อเขาได้แล้วก็ หนูก็จะฆ่าคนเพื่อเขาได้เหมือนกัน หนูทำได้ทุกอย่างเพื่อราชาของหนู
แม่แม่จับมือในนาไว้สิ
โอ้ ได้ได้
นี่หยุดนะ
เออ
ราณีหยุดนะ ทำแบบนี้ทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าฉันพร้อมจะทำตามที่เธอสั่ง
ในที่สุดเธอก็พูดเข้าหูสักทีนะราชา ฉันทำก็เพื่อให้ทุกคนที่นี่น่ะเข้าใจกันไว้ทั่วหน้าว่าเธอจะต้องทำตามที่ฉันสั่งเท่านั้น แล้วหลังจากนี้ห้ามใครมาขวางฉันอีก เพราะฉะนั้นจำให้ดีเลยไม่ว่าใครหน้าไหนก็ห้ามมาขวางทางฉัน นายนาฟังเอาไว้ให้ดี ราชาน่ะเป็นของฉัน เขาเป็นของฉันเพียงผู้เดียวเท่านั้น ฉันจะไม่ฆ่าเธอหรอกนะ เพราะว่าฉันเนี่ยรักราชา ฉันผ่านอะไรกับราชามามากมาย ฉันเผชิญได้ทุกอย่างและทุกสิ่งเพื่อเขา ถ้าหากว่าเธอทำฉันโกรธขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วก็ฉันไม่ปล่อยเธอเอาไว้แน่นอนในนะฉันจะทำให้เธอต้องเจ็บปวด เธอทำให้ฉันกลัวก็จริง จนฉันตอนนี้ไม่กลัวอีกแล้วล่ะ เธอเคยเป็นเมียของเขา เธอหนีความตายออกมาได้แต่ว่าเธอ ไม่มีทางในหัวใจของเขา ตอนนี้ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้วล่ะเธอจะทำอะไรล่ะเธอจะฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอก็เอาเลยสิ เธอฆ่าฉันเลย แต่เราจะรักกันตลอดไป พร่ำจบแล้วนะ ถ้าหากว่าฉันคนนี้เนี่ยอยากที่จะฆ่าเธอเมื่อไหร่ ฉันฆ่าเธอไปตั้งนานแล้วนะรู้ไหม ถ้าหากว่าฉันฆ่าเธอ ราชาก็จะไม่ทำตามในสิ่งที่ฉันต้องการ ราชาบาทา เธอพร้อมที่จะฟังตามฉันขอหรือยัง ในหลายปี ที่ฉันคอยอยู่ใกล้เธอนะราชา แต่ว่าฉันเข้าถึงเธอไม่ได้ ฉันอยู่กับเธอมาโดยตลอดเลย ฉันได้ยินเธอทุกครั้ง ที่เธอคิดถึงฉัน เธอรักฉันมากจนเธอเริ่มที่จะเกลียดฉันราชา แต่ว่าเธอพร้อมที่จะตายเพื่อฉันในทุกเมื่อทุกเวลา และมันเข้าถึงพลังวิญญาณของฉันด้วยนะราชา ฉันอยากที่จะคุยกับเธอฉันอยากที่จะสัมผัสกับเธอแต่ว่าฉันทำอะไรไม่ได้เลย แล้วตอนนี้ฉันอยากจะเห็นคนที่หน้าเหมือนฉันคนนี้ ต้องรู้สึกสิ้นหวังเหมือนที่ฉันเคยเป็นแล้วหลังจากนี้เราจะอยู่ด้วยกัน และในหน้าจะเป็นแค่คนนอกที่ได้แค่มองเราเท่านั้น หลายปีหลังจากที่ฉันตายไป ฉันไม่ได้ไปผุดไปเกิด ฉันโดนเผาแต่ว่าวิญญาณของฉัน ก็ยังคงเร่ร่อนอยู่เรื่อยๆ และตอนนี้ ภรรยาใหม่ของเธอจะไม่ได้สงบใจหรอกนะ ฉันน่ะ จะดูภรรยาใหม่ของเธอต้องทรมาน ฉันไม่ยอมนะ ฉันจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเด็ดขาดเลย มาเถอะราชาบาทา
ฉันขอโทษนะไนนะ
คุณมาเฟีย คุณมาเฟีย
อาณาจักรรักนิรันดร์สาม ทุกวัน เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที